เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็มาอยู่กับผมโจ๊บ StepPLAY นะฮะ วันนี้ก็เรามาอยู่ในเกม Seven Knights ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือระบบของ โพเทน นะครับ หรือระบบเอ่อเสริมศักยภาพของอัศวินนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ทำกันยังไงนะครับ อ่ะ อันดับแรกเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอัศวินที่จะมาเพิ่มโพเทนนี้ได้เนี่ยครับ จะต้องมีเลเวล ห้าสิบ หรือก็คือเลเวลตันแล้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันของเกาหลีก็คือ ห้าสิบ นะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็เข้าสู่หน้านี้นะฮะ คือถ้าเกิดเอาง่ายคือถ้าเกิดคุณเข้ามาหน้านี้ไม่ได้ ก็แสดงว่าคุณยังไม่ตันหรือว่าคุณยังไม่ผ่านเงื่อนไขนะครับ อ่า ดังรูปที่ผมได้เอาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้แปลแล้วก็อะไรเอาเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทั้ง skill ของมันด้วยนะครับ ว่า skill แต่ละ skill เนี่ยแปลว่าอะไรบ้างผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ทุกอย่างมีอยู่ใต้คลิป หรือคุณเข้าไปในกลุ่ม Seven Knights for Kakao Thailand นะครับ ก็ผมก็จะมาโพสต์อะไรแถวๆนั้นนะครับ <laughs> ก็มานั้นนะฮะ ก็ข้อมูลทุกอย่างก็อยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเป็นส่วนๆนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือ คุณจะต้องมีไอ้แร่ลุงตัวนี้นะครับหรือคือมอนธาตุลุงนั่นเองครับ ขอเรียกผมขอเรียกว่าแร่ลุงกันครับ มันเรียกติดปากมากกว่านะฮะ อ่ะ คุณต้องมีแร่ลุงนี้นะครับ ซึ่งไอ้แร่ลุงหนึ่งตัวเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกปลดช่องได้หนึ่งช่องนะครับ ซึ่งมันมีหกช่องนะฮะตอนนี้ คุณต้องใช้แร่ลุงทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับ ในการปลดช่องพวกนี้นะฮะ นี่นี่เลย แล้วถามว่าแร่ลุงเนี่ยมันหามาจากไหนนะฮะ ว้าปุ๊บเลย แร่ลุงเนี่ยได้จากการผสมธาตุห้าตัวนะครับ คือต้องเป็นธาตุห้าดาวเท่านั้นนะฮะ ห้าธาตุด้วยนะครับ คือห้ามเหมือนกันเลย คือมันก็จะ fix เอาไว้ครับ เดี๋ยวกดดูนะครับ พอเรากดเข้ามาที่หน้าของธาตุนะฮะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่เมนูเอ่อเกือบล่างสุดนะฮะ ที่เหมือนปุ่มเป็นสีแบบว่าส้มๆนะฮะ กดไปปั๊บนี่ ก็คือพอมันเข้าหน้าเนี่ยฮะ อ่า เป็นการผสมธาตุนั่นเองครับ ให้กลายเป็นแร่ลุงนะครับ นี่มันจะบอกเลยว่าต้องใช้ธาตุอะไรบ้าง คือตอนนี้คุณมีกี่ตัวนะครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ต้องใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น ด้วยกันนะครับ ผมในการทำหนึ่งตัวนะครับ เอาจริงธาตุแร่ลุงห้าดาวนี่ก็ค่อนข้างจะ limited edition นะครับ ซึ่งภายหนึ่งอาทิตย์คุณจะได้หนึ่งตัว อ่า ประมาณนั้น ถ้าเกิดคุณลงดันธาตุแบบยากนะ แบบยากแบบว่าเฮลอ่ะเออสุดอ่ะ ยากสุดมันจะได้ดันธาตุ เอ้ย มันจะได้ตัวธาตุเลยห้าดาวนะฮะ หนึ่งตัวนะครับ ต่อวันนะครับ ซึ่งในภายหนึ่งอาทิตย์เนี่ย คุณก็จะสามารถทำไอตัวแร่ลุงเนี่ยได้หนึ่งตัวนะฮะ ประมาณนั้นมา ผมจะเปิดช่องให้ดูนะครับ กลับมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะปลดช่องกัน ภาพที่เอาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อธิบายให้เป็นส่วนๆก่อน คือด้านบนก็คือ skill ธรรมดานะฮะ คือ skill ประเภทแบบว่าเพิ่ม เอช พี เพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ แล้วก็เสริมด้านด้านการป้องกันนะครับ ถามว่าอันแถบข้างบนนี้ก็ยังไม่ค่อยจำเป็นมาก ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเป็น skill แบบว่าพิเศษกันนะฮะ ซึ่งมันได้พิเศษพิเศษกว่า แต่ว่า skill มันเยอะมาก อย่างที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูเนี่ย พึบ โอ้ย เยอะมากจริงๆนะฮะ อืม เอาจริง skill แต่อันก็จำกันได้ไม่ยากครับ ดูรูปร่างรูปลักษณ์ของรูปลักษณ์ของมัน <laughs> เออ อย่างเช่นสายฟ้าก็เป็นพวกแบบเพิ่มป้องกันสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับ ซึ่งมันจะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อืม ก็คือว่าคุณจะมีโอกาสในการแบบว่าสมมุติว่าคุณมีคุณได้เพิ่มป้องกันสถานะไฟฟ้าช็อต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะมีโอกาสในการป้องกันเอ่อสถานะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลุ้นกันนะก็แล้วก็แล้วกันนะครับ โอ้ย ลิ้นลิ้นพันกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มา โอเค เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ อันดับแรกคือเราจะต้องปลดช่องก่อนนะครับ ซึ่งเราผมก็ขอช่องที่มันเท่ๆ โอเค ผมก็เลือกแร่ลุงหนึ่งตัวครับ แล้วก็ใช้แร่ลุงหนึ่งตัวกับเงินอีกสามแสนนะครับ อืม เออผมจะปลดแล้วนะ เอานะ ชึบ สามแสนนะครับผม หายไปกับตาแล้ว เปี้ยง เป็นยังไงเล่า อ่า พอปลดเราก็ได้ skill มาทันทีนะครับ ซึ่งผมได้ตามนี้ครับ ลด damage จากศัตรูสายเวทมนต์นะครับ คือถ้าเกิดผมโดนศัตรูสายเวทมนต์โจมตีมาเนี่ย ผมก็จะเบาลงนะฮะ อ่า ถามว่ามันเจ๋งไหม ก็ ก็ได้อยู่นะครับ <laughs> ก็ได้อยู่สำหรับตัว เอ่อ อัศวินเอเลเซียที่ผมรักนะฮะ อืม ตอนนี้บอกรักกันแบบอย่างนี้เลยนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดผมไม่พอใจขึ้นมา ผมก็สามารถใช้โทปาสรีได้นะครับ ทั้งหมด สิบ โทปาสนะครับ มันจะรีสุ่มไปเรื่อยๆ random ไปเรื่อยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ลองกันก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าระวังโทปาสหมดกันด้วยนะฮะ อืม ประมาณนั้น ต่อมา อันตรงนี้นะครับ คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับ มันจะต้องใช้ เขาเรียกว่า Essence นะครับ Essence Soul นะครับ ก็คือเป็นแก่นวิญญาณนั่นเองนะครับ ถามว่าแก่นวิญญาณเนี่ยหาจากไหน ถ้าเป็นไอ้แก่นวิญญาณขวดสีฟ้าเนี่ย ก็หาทั่วไปน่าจะเห็นกันหลายคนแหละ dungeon พิเศษของลูมินัสก็ drop แก่นวิญญาณนะครับ หรือว่าย่อยตัวแบบว่าพวกตัว ตัวธรรมดาครับ ก็คือเอาตัวธรรมดาของเราเนี่ยไปย่อยนะครับ หรือว่าย่อยอุปกรณ์ dedicate นะครับ ย่อยอุปกรณ์ของรักครับ ก็ได้ไอ้แก่นสีฟ้าขวดสีฟ้านี่มาเหมือนกันนะครับ อืม แต่ไอ้ขวดสีทองนะครับ มีเงื่อนไขคือจะคุณจะต้องใช้ฮีโร่พิเศษนะครับ หรือฮีโร่ที่เป็นพื้นฟ้าฮีโร่ rare เท่านั้นนะครับ ในการย่อยถึงจะได้แก่นวิญญาณแบบพิเศษนี้ขึ้นมานะครับ อืม Essence Special Soul นั่นเอง น่าจะใช่ประมาณนี้นะครับ อืม ก็ยุ่งยากนะ <laughs> เออ โอเค ประมาณนี้ อย่างที่เห็นนะครับ ผมจะไม่ขออัปเกรดให้ดูนะครับ เพราะตอนนี้ผมยังไม่มีไอ soul ยังผมยังไม่ไปหาย่อยตัวไหนเลย เดี๋ยวผมจะไปย่อยให้ดูดีกว่านะครับ ว่าไอ Essence Soul เนี่ย มันได้มาจากอะไรเนี่ยครับ คือขวดสีทองนะ คือสีฟ้าผมมีแล้ว สีฟ้าเนี่ยหลายคนคงรู้อยู่แล้วแหละ คือมันได้ง่ายๆฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันเลยดีกว่า เอาละครับ สมมุติว่าผมจะทำการย่อยสไปซ์นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ นี่ผมผมกดปุ๊บ อึ๊บ อ้อ มันคืออะไร มันคือบอกว่าตัวละครเราล็อกอยู่นะ ไม่สามารถทำการขายได้ คุณก็ต้องมานั่งกด เอ่อ ปลดล็อกข้างๆก่อนนะครับผม อืม อันนี้หลายคนน่าจะถามกันเยอะนะฮะ คืองงแตกว่ามันคืออะไรวะพี่ ทำไมผมไม่สามารถขายได้นะฮะ อืม โอเค ตรงนี้นะครับ ปลดล็อกก่อนนะครับผม แล้วค่อยกดขาย กดถูกต้องนะครับ นี่เข้าหน้านี้เรียบร้อย สไปซ์ของผมเนี่ย ค่าตัวถูกนะฮะ ได้ Essence Soul มาแค่ ร้อยยี่สิบ <laughs> ว่าไปเนี่ยล้อเล่นนะ เราจะได้ Essence Soul แบบขวดสีฟ้านะครับ มา สองพันห้าร้อย แล้วก็ขวดสีทอง ร้อยยี่สิบ แล้วก็เงินนะครับ สามแสน นะครับ ถามว่าคุ้มไหม ก็ไม่รู้สินะ กรณีที่ถ้าเกิดตัวละครเรามันตัน ห้าสิบ แล้ว ก็คือขายไปเถอะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็ได้มาอีก แล้วก็มันก็คงตัน ห้าสิบ อยู่งั้นอ่ะ โหนานๆมากเลยกว่าจะปลดเวลอะ ผมคิดว่าคงแพทสี่ปีอาจจะปลดแค่เวลแบบว่า ห้าสี่ ก็ได้ <laughs> ห้าหก ก็ได้นะครับ อ่า จริงๆผมคิดว่าคงอยู่ตันแค่ ห้าสิบ กันแล้วแหละ อืม ยังไม่อยากพเยื่อนอะไรหรอก ขายขายเพื่อ คือกรณีถ้าเกิดเป็น เป็นไอ้เจ้าสไปซ์เนี่ย ของกลุ่มเซลไนท์เนี่ย มันจะขายได้ประมาณนี้นะครับ แต่เราดูตัวอื่นกัน สมมุติว่า มันคือนี่คือเป็นตัวแรสีฟ้าทั้งหมดนะครับ แต่แต่แต่แรสีฟ้าก็จะมีระดับความเก่งกาจของมันอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็เป็นเรียงเหมือนเป็นเรียงเป็นลำดับอะครับ สมมติว่าคณะปฏิวัติไลอันนะฮะ ดูดิ โคตรโคตรโคตรอ่อนอะ โคตรโคตรแบบว่าแบบโคตรแบ่งชนชั้นอะ แลฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อขายแล้วสิ่งที่ได้มากับ โค ขวดสีฟ้าเจ็ดร้อยกับขวดสีทองสี่สิบ โคตรเง่าเลยเว้ย น้อยมาก ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดานะฮะ สมมติว่าผมจะขายตัวธรรมดา ปามปามปาม ก็ได้ขวดสีฟ้ามาแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าขวดสีทองจะไม่ได้นะครับ นี่ แล้วผมขายมันเยอะแค่ไหนผมก็ไม่ได้ ผมก็ได้แค่ขวดสีฟ้าเท่านั้น นี่ครับ ตัวอย่าง ทอยอ นะครับ แล้วเรามาดูแต่ระดับกัน สมมติว่าผมจะขาย S นะฮะ ปัง ก็โอเค ค่าตัวก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็น เป็นกลุ่มเครือแบบว่าระดับเดียวกับเซลไนท์อยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนผมขายลิงก์ล่ะ ก็เท่ากันนะฮะ นี่ แล้วเมื่อเป็นคายล่ะครับ คายนี่อยู่ โอ อี เอ็ม นะครับ โฟร์ โอ อี เอ็ม ก็คือว่าจะแลยิ่งกว่าสี่จักรพรรดิอีก อ่า ก็เท่ากันนะครับ อืม แล้วเอเชียสุดที่รักของผมล่ะ <laughs> ค่าตัวโคตรถูก โอ้ย งอน งอนมาก แบ่งชนชั้นขนาดนี้ Dark Knight ก็เท่ากันนะครับ เหล่าลูมินัสกับพวกแลตัวอื่นนี่คือแบบโคตรจะแบ่งชนชั้นกันเลยใช่ไหม อืม จะเอางี้ใช่ไหม โอเค ผมจะขายสไปนะครับ นี่เลย ลาก่อนนะสไปน้อย เราจดจำนายเอาไว้ ลาก่อนเพื่อน yeah ได้เรียบร้อย essence เราจะทำการอัพเลเวลให้กับเอลิเซียจัง โอเค คราวนี้เอลี่ของผมก็จะโหดขึ้นนะฮะ โดยการอัพ skill ให้มาให้เขานะฮะ ให้นาง ซึ่ง พอมันเริ่มแรกเนี่ย เวลโคตรน้อยเลยคือเลเวลหนึ่งนะฮะ ดูดิ ป้องกันเออลด damage จากสายเวทแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ <laughs> คือเราต้องอัพไปเรื่อยครับ อัพแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย จนกว่ามันจะ max นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า max เท่าไหร่นะ ใครมีข้อมูลก็เม้นไว้แล้วกันนะครับว่า max เท่าไหร่ อืม โอเค ก็อัพเรียบร้อย ปัง เลเวลสอง ป้องกัน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วดูต่อไป มันจะเหมือนใช้ essence มากขึ้นนะ อืม ก็คือผ่านมากขึ้นนั่นเอง อัพต่อไป ปัง เลเวลสามนะครับ นี่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ แต่รู้สึกว่า essence ขวดสีทองเนี่ยก็ยังใช้กินแค่สิบนะครับ เท่าเดิมนะครับ ก็ ก็โอเค ถามว่าเปลืองไหมก็เปลืองนะ ครั้งละสิบ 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 มันเพิ่งได้แค่แค่ skill เดียวเอง สมมติว่าผมต้องการเอามันสักสิบห้า โอ้โห ก็ได้แค่ตัวเดียว ได้แค่แบบ skill เดียวนะ แล้วมีตั้งหก skill นะครับ ถ้าจะอัพ เออ สุดยอดปะล่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ก็แค่นี้กันนะครับ สำหรับ เอ่อ ระบบของ โพเทน นะฮะ ก็หลายๆคนก็น่าจะได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะฮะ ก็รู้แล้วว่ามันทำยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ปลดกันยังไงนะครับ อ่ะ ก็จะได้ไม่งงกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมีไกด์อะไรมาอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมยบเสร็จเพก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ